รู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอโชคดี ที่เธอได้มีคนอย่างฉัน ให้เธอทุกอย่างอย่างที่ไม่เคยจะมีใครที่ไหน จะทุ่มเทให้ได้ยิ่งใหญ่เท่าฉัน oh, แค่บอกให้เธอได้เห็นได้ลองเข้าใจให้รู้ว่าเป็นยังไงถ้าเธอต้องเสียฉันไป oh, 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 oh.
ที่จริงไม่อยากจะพูดเท่าไหร ว่าเธอควรขอบใจฉัน ที่ยังเฝ้าทนอยู่เพื่อเธอมาก็ยังไม่ไปไหน แม้มีคนที่ดีกว่าเธอตั้งมากมายโอ้ โอ้ คนที่สวยที่ใจอย่างนี้ใช่ว่าจะเจอได้ทุกวัน
หากเธอยังไม่เข้าใจเกิดฉันเปลี่ยนไปยังไงก็ขออย่ามาโทษกัน ในโลกนี้ ยังจะมีใครดีกว่าฉัน คนที่คอยบอกว่ารักเธอมากเท่าไร
ฉันก็รักเธอยิ่งกว่าใคร
แต่ฉันรักเธอจนหมดใจจะบอกว่าในโลกนี้ ยังจะมีใครดีกว่าไหม ไม่ต้องคอยไปเฝ้ามองที่ใครต่อไป
ไม่ต้องมองให้มันเหนื่อยใจ
ฉันว่าเธอจะไปตามหาเท่าไร ก็ไม่เจอ หากเธอยังไม่เข้าใจเกิดฉันเปลี่ยนไปยังไงก็ขออย่ามาโทษกัน ในโลก นี้ ยังจะมีใครดีกว่าฉัน คนที่คอยบอกว่ารักเธอมากเท่าไร
ฉันก็รักเธอยิ่งกว่าใคร
แต่ฉันรักเธอจนหมดใจ จะบอกว่าในโลกนี้ ยังจะมีใครดีกว่าไหม ไม่ต้องคอยไปเฝ้ามองที่ใครต่อไป
ไม่ต้องมองให้มันเหนื่อยใจ
ฉันว่าเธอจะไปตามหาเท่าไร ก็ไม่เจอ ไม่ต้องมองที่ใครต่อไป
ไม่ต้องมองให้มันเหนื่อยใจ
ในโลกนี้คงไม่มีใครรักใคร เท่าฉันรักเธอ เท่าฉันรักเธอ
วันนี้ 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 วันนี้
นี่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 
วันนี้ชัวร์แล้ว
เอา เอาซึ้งๆหน่อยดิ
คุณนงรัก
แล้วก็หาย
คุณนงรักครับ นอน
เดี๋ยวงานไม่จบ
คุณนงรักคุณนงรักลุกขึ้นมาก่อนครับ
คุณรักตื่นเร็ว
อย่าให้เขาเห็นหน้าเลยเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาเห็น
ไม่วันนี้บัตรหลวงมาเนี่ยบัตรหลวงมาเป็นสักขีพยานในการแต่งงานของคุณนงรักกับคุณวีรพลนะครับ คุณวีรพลครับ คุณวีรพลยินดีจะรับคุณนงรักเป็นภรรยาหรือเปล่าครับในยามทุกข์ยามยากยามสุขและก็ยาม happy ending ครับ คุณวีรพลจะยอมรับไหมครับผม
ผมยอมรับครับผม
คุณมีอะไรมายืนยันคำมั่นสัญญาคุณครับ คุณบอกผมสิครับ ผมเตรียมตัวมาเต็มที่แล้ว
ให้ผมจบกัน
ให้ผมจบการแสดงหน่อยครับ
สังเกตเอฟเฟกต์แล้วเอฟเฟกต์ปอดปอดจะพังนะ
ถ้าถ้าไม่รับนี่เหนื่อยมากร้อนมากเลยนะ
เจ็บชุดพี่โต๊ด
เมาด้วยแล้วก็ร้อนด้วย เอาแกะสักทีสิเดี๋ยวเตะสักทีมั้ง
เออแล้วไม่ไม่เปิดพัดไอ้แอร์เนาะ
มันไม่มี
ไม่มีเหรอ
แหวนสวยมากเลยอ่ะ
เอา ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่เร็ว
สวมแหวนได้เลยครับ
เฮ้ยมึงก็พนมมือด้วยดิ
ไม่เหมือนขออะไร
เอา
ของเมียให้เนี่ย
สวมเลยครับสวมเลย
ตัวเอง
อ่า
เฮ้ยบอกว่า เขาไม่เคยขอตัวเองแต่งงาน วันนี้ เขามาขอตัวเองแต่งงาน
เอ๊
แต่งงานกับเขานะ
จริงว่า
อย่าร้อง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 
เดี๋ยวครับถามบาทหลวงก่อนยังไม่จบนะ คุณนงรักคุณนงรักเนี่ยจะยอมรับคุณพลการเนี่ยเป็นสามีที่ถูกต้องไหมจะยามทุกข์ยามสุขยามยากเนี่ยคุณจะยินดีรับหรือเปล่าครับ
ก็ต้องเล่นกับตัวเอง
ต้องเล่นสิ
รับค่ะ
รับไหมล่ะ อ้าวมีอะไรมายืนยันคำมั่นสัญญาไหมมีไหมมีแบบคนนี้ไหมล่ะ
ไม่มี
อ้าวเอ้ยอุ้ยมีคนช่วย อุ้ยมีคนช่วย
บาทหลวง
ไม่มาด้วยกัน
ผมก็ขอประกาศให้สองคนเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ
นะ
อย่าร้องอย่าร้องไม่เอา
เอาจริงนะ
หันดูกล้องหน่อยเร็ว
จริงไหมเนี่ยรับปาก
ก็บอกเพื่อนๆด้วยนะครับวันที่ห้าพฤษภาก็
กล้องกล้องอยู่ทางนี้ครับ
อันนี้เรื่องจริงนะไม่ใช่พรุ่งนี้เช้ามึงเมาอะไรไม่ใช่นะ
กล้องอยู่ทางนี้นะครับ
วันที่ห้าพฤษภานะครับ เพื่อนๆขอเชิญร่วมงานด้วย
มึงเมาอะไรอย่างงี้
ดูได้
เราต้องจูบกันด้วยต้องหอมแก้มด้วย
หอมแก้ม
ทำอะไรล่ะ
ไม่ใช่คู่นี้เหรอ
ไม่ไอ้ไดไอ้มึงมึงมึงถามกูดิว่ากูร้อนไหม
นะ
กูบาทหลวง
ไอ้เหี้ยบาทหลวงเลยไง
พอแล้วบาทหลวงเปลี่ยนเลย
กูขอกินเหล้าเลย
เอาหอมแก้ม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 
ไหนๆก็มาแล้วอ่ะเนี่ยเตรียมตัวเต็มที่เลย
ถ่ายบาทหลวงมั้งยัง บาทหลวงถ่ายยัง
หนึ่งสองสาม
ก่อน
เอาเหมียวยังไม่หอมเลยเหมียวยังไม่หอมเลยเหมียวต้องหอมด้วย
เหมียวก็เมานี่ไม่เป็นไร
เหมียวหอมเหมียวหอมด้วย
โอ้ยราคา
เร็วเร็วเอาหนึ่งสองสาม กูร้อนมากเลย ติมึงมาถอดให้กูสิ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวบาทหลวงหันหน้ามานี้หน่อยบาทหลวง
ตายแล้วโอ้โห ไม่ออก ถุงมือกูหายไปไหนเนี่ย โอ้นี่นี่ คนที่ไบเบิ้ล
ไบเบิลเลยเนี่ย
โอเคป่ะ
โอเค
โอเคนะ
เอา
หลอง
ไอ้เบียร์ไปไปนอน
เอาเบียร์นอนเลยน้อง อันนี้เก็บไว้พี่ด้วยนะเนี่ยโหเป่าตั้งนานเลย
ไปไปเดี๋ยวเล่าหาย
บาบาบาเดี๋ยวเราหาย
ป้อมจากนี้ครับ